เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ การรีวิว Lightsaber อีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับผม ล่าสุดเลยนะครับ พี่จีนเขาโหดมากครับ มาทรงดาบ สไตล์ Obiwan นะครับ มาดูกันดีกว่า สุดยอด มีเสียงด้วยนะครับ ถ้าเรามีเสียงกระทบนะครับ นะครับ แสงจะเป็นนะครับ จากหลอดตรงนี้ครับ ที่เดียวจุดเดียวเลยนะครับ นะครับ โอ้โห ดาบถือว่ายาวกว่าเก่ามากครับ ที่ผมรีวิวไปรอบที่แล้วนะครับ ถือว่ายาวกว่ามากๆเลยนะครับ เสียงมีเปลี่ยนด้วย3เสียงด้วยนะครับ เรามาดูเสียงที่2กัน
Two.
โอ้โห สุดยอดนะครับ ไม่ได้ดีเลย์เลยนะครับ เสียงถือว่า ไม่ได้แย่เลยนะครับ
Three.
นะครับ แล้วก็มันจะมีปิดเสียงด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ปิดเสียงนะครับ ไม่มีอะไร นะครับ โอเคนะครับ
One.
ถือว่านะครับ เซ็นเซอร์ก็โดยรวมแล้ว ดีเลย์น้อยมากครับ ดาบจีนคุณภาพระดับนี้ งานเนียนด้วยนะครับ โอ้โห ทั้งเสียงทั้งอะไรนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจนะครับ ใต้ description นี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคครับ สำหรับรีวิวครั้งนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ จะมีพวกนะครับ สายชาร์จด้วยนะครับ มาพร้อมเหมือนเดิม แล้วก็ มีที่ขันด้วยนะครับ ไว้สำหรับ นะครับ ต้องการ ที่จะเอาออกนะครับ นี่ตรงนี้มีรูอยู่นะครับ สามารถถอดออกใบดาบได้ด้วยนะครับ ใบเป็น เขาเรียกว่า โพลีคาร์บอเนตนะครับ ก็จะแข็งแรงกว่าอะคริลิกนิดนึงนะครับใบเก่าก็คือใบ อันคลิปที่ผมเคยรีวิวนะครับจะเป็นใบอะคริลิกนะครับก็จะ ไม่ค่อยทนเท่าไอ้นี้นะครับไอ้นี้จะทนกว่าเยอะเลยนะครับ ฟาดกันเข้าไปนะครับโอเคครับก็ นะครับเดี๋ยวถ้ามีดาบมาใหม่อีกนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันรอบหน้าครับผมสวัสดีครับ